สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อสำคัญมาก ๆ ในทางเคมีนะคะ ก็คือเรื่องร้อยละของผลผลิตหรือ percent yield ค่ะ
ครับผม ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าปฏิกิริยาเคมีที่เราทำเนี่ย มันมีประสิทธิภาพแค่ไหนในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าคำนวณยังไง มีแนวคิดอะไรบ้าง อย่างเช่น ผลผลิตทางทฤษฎี ผลผลิตจริง แล้วก็เอ่อการหาสารกำหนดปริมาณ โดยเราจะอิงตัวอย่างจากเอกสารของอาจารย์ Banchert Chaimongkol จากโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมมาลองดูกันค่ะ
ดีเลยครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วความแตกต่างระหว่างผลผลิตที่คำนวณได้บนกระดาษ กับที่ได้จริง ๆ จากการทดลองหรือผลิตเนี่ย มันสำคัญมากครับ เปอร์เซ็นต์ yield นี่แหละตัวบอก
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มตัวอย่างแรกกันเลย การเตรียมเมทานอลหรือ ซี เอช สาม โอ เอช จากคาร์บอนมอนอกไซด์ ซี โอ กับไฮโดรเจน เอช สอง
ครับ สมการคือ ซี โอ บวก สอง เอช สอง ได้เป็น ซี เอช สาม โอ เอช
โจทย์มีอยู่ว่าถ้าเราใช้ ซี โอ หกสิบแปดจุดห้า กิโลกรัมทำปฏิกิริยากับ เอช สอง แปดจุดหก กิโลกรัม คำถามแรกคือผลผลิตทางทฤษฎีของเมทานอลควรจะเป็นเท่าไหร่คะ
ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย สิ่งสำคัญมากที่เราต้องทำคือหาสารกำหนดปริมาณก่อน
สารกำหนดปริมาณ
ใช่ครับ คือสารตั้งต้นตัวที่จะหมดไปก่อนเพื่อนทำให้ปฏิกิริยาต้องหยุดลง แม้ว่าจะมีสารอื่นเหลืออยู่ก็ตาม
อ๋อ เหมือนเวลาเราทำกับข้าวแล้วน้ำปลาหมดก่อน อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ในทางเคมีเราต้องเทียบปริมาณสารตั้งต้นที่มีอยู่จริง กับอัตราส่วนที่ต้องใช้ตามสมการเคมี แต่ต้องเทียบในหน่วยโมลนะครับ ไม่ใช่เทียบน้ำหนักตรงๆ
ค่ะค่ะ
ซึ่งพอคำนวณตามวิธีในเอกสารแล้วเนี่ย พบว่า เอช ทู หรือไฮโดรเจนจะหมดก่อนครับ แม้ว่าน้ำหนักเริ่มต้นของ ซี โอ จะเยอะกว่ามากก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ถึงมี ซี โอ เยอะแต่ เอช ทู หมด ปฏิกิริยาก็ไปต่อไม่ได้
ถูกต้องครับ ดังนั้น เอช ทู ก็คือสารกำหนดปริมาณ
แล้วพอเรารู้ตัวกำหนดปริมาณแล้ว เราจะหาผลผลิตทางทฤษฎีได้ไงคะ
เราก็ใช้ปริมาณ เอช ทู เนี่ยครับ มาคำนวณตามสัดส่วนในสมการ ว่าถ้า เอช ทู หมดไปเท่านี้จะสร้างเมทานอลได้มากที่สุดเท่าไหร่ ซึ่งคำนวณออกมาแล้ว ผลผลิตทางทฤษฎีของเมทานอลก็คือ หกสิบแปดจุดแปด กิโลกรัมครับ นี่คือค่าสูงสุดที่เป็นไปได้ตามหลักการ
แต่ว่าในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าได้เมทานอลจริง ๆ มาแค่ สามสิบห้าจุดเจ็ด กิโลกรัมเองนะคะ
ใช่ครับ นี่คือความจริงที่เจอในการทดลอง หรือการผลิตจริง ผลผลิตจริง หรือ actual yield มักจะน้อยกว่า theoretical yield เสมอ
แล้วเราจะหาเปอร์เซ็นต์ yield ยังไงต่อคะ
ง่ายๆเลยครับ ก็เอาผลผลิตจริง หารด้วยผลผลิตทางทฤษฎี แล้วคูณด้วย ร้อย ก็คือ สามสิบห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม หารด้วย หกสิบแปดจุดแปด กิโลกรัม คูณด้วย ร้อย ได้ออกมาประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ห ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าปฏิกิริยานี้มีประสิทธิภาพประมาณครึ่งเดียวของที่ควรจะเป็นตามทฤษฎี
ถูกต้องครับ ตัวเลขนี้บอกประสิทธิภาพของกระบวนการได้ดีเลย
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้ลองดูอีกมุมหนึ่งได้ไหมคะ ถ้าเรารู้เปอร์เซ็นต์ yield อยู่แล้ว แต่อยากรู้ว่าจะได้ผลผลิตจริง ๆ เท่าไหร่ อย่างตัวอย่างการสกัดทองแดง Cu จากแร่บอไนท์ ซี ยู ทรี เอฟ เอส ทรี ห้าร้อย กิโลกรัม ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน โอ ทู สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถ้าเขารู้ว่าปฏิกิริยานี้มีเปอร์เซ็นต์ยิวของทองแดงเนี่ยประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์จะได้ทองแดงจริง ๆ กี่กิโลกรัม
หลักการคล้ายเดิมเลยครับ ขั้นแรกสุดยังไงก็ต้องหาสารกำหนดปริมาณก่อน ซึ่งในกรณีนี้จากการคำนวณเทียบโมลตามสมการในเอกสาร พบว่าแร่บอไนท์เป็นสารกำหนดปริมาณครับ
โอเคค่ะ บอไนท์หมดก่อน
ครับ พอรู้ตัวกำหนดปริมาณแล้ว เราก็เอาปริมาณบอไนท์เนี่ยมาคำนวณหาผลผลิตทองแดงทางทฤษฎีก่อน ตามเอกสารคำนวณได้ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองหก กิโลกรัมครับ นี่คือปริมาณทองแดงสูงสุดที่ควรจะได้ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วประสิทธิภาพมันแค่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ทีนี้เราก็เอาค่าเปอร์เซ็นต์ยิวที่รู้คือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาใช้คำนวณหาผลผลิตจริง จากสูตรเดิมเปอร์เซ็นต์ยิวเท่ากับผลผลิตจริงส่วนผลผลิตทฤษฎี คูณร้อยเราก็แค่ย้ายค่ายนิดหน่อย ผลผลิตจริงก็จะเท่ากับเปอร์เซ็นต์ยิวส่วน ร้อย คูณด้วยผลผลิตทฤษฎี
อ๋อ ก็คือ แปดสิบหก ส่วน ร้อย คูณกับ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองหก
ถูกต้องครับ คำนวณออกมาได้ผลผลิตทองแดงจริง ๆ ประมาณ สองร้อยสามสิบเก้าจุดสามศูนย์ กิโลกรัมครับ
การรู้เปอร์เซ็นต์ยิวล่วงหน้าแบบนี้มีประโยชน์มากในการวางแผนการผลิตจริง ๆ เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ นี่อีกตัวอย่างหนึ่งที่เอ่อดูซับซ้อนขึ้นมาหน่อยเพราะมีสารตั้งต้นตั้ง สาม ตัวนะคะ การผลิตไฮโดรเจนไซยาไนด์หรือ เอช ซี เอ็น จากแอมโมเนีย เอ็น เอช ทรี ออกซิเจน โอ ทู แล้วก็มีเทน ซี เอช โฟร์ อย่างละ ห้าพัน กิโลกรัมเท่ากันหมดเลย แล้วก็รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ยิวคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ถึงจะมีสารตั้งต้น สาม ตัว สี่ ตัวหรือกี่ตัวก็ตาม หลักการก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ คือต้องหาตัวกำหนดปริมาณแค่ตัวเดียวให้เจอ
ก็คือเทียบโมลของทั้ง สาม ตัวเทียบกับสมการ
ใช่ครับ เทียบอัตราส่วนโมลที่มีต่อสัมประสิทธิ์ในสมการเคมี ของทั้ง เอ็น เอช ทรี โอ ทู และ ซี เอช โฟร์ ซึ่งจากการคำนวณในเอกสารพบว่าออกซิเจน โอ ทู เป็นสารกำหนดปริมาณครับ คือค่าที่คำนวณได้มันน้อยที่สุด
โอเคค่ะ โอ ทู หมดก่อน
ครับผม จากนั้นก็ใช้ปริมาณ โอ ทู นี่แหละ ไปคำนวณหาผลผลิต เอช ซี เอ็น ทางทฤษฎี ตามสัดส่วนในสมการ ได้ออกมา สองพันแปดร้อยสิบสองจุดห้า กิโลกรัม
แล้วค่อยเอาเปอร์เซ็นต์ยิว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาคิดผลผลิตจริง
ถูกต้องครับ ผลผลิตจริงก็คือ เก้าสิบ ส่วน ร้อย คูณกับ สองพันแปดร้อย สิบสองจุดห้า ได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองห้า กิโลกรัมครับ
สรุปแล้วนะคะ ไม่ว่าโจทย์จะให้หา % yield หรือจะให้ % yield มาเพื่อหาผลผลิตจริง หัวใจสำคัญเลยก็คือ ต้องหาสารกำหนดปริมาณให้เจอก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ
ใช่ครับ เพราะตัวนั้นคือตัวคุมเพดานผลผลิตทางทฤษฎี
แล้วจากนั้น % yield ก็จะเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกทฤษฎีกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
ใช่เลยครับ การคำนวณพวกนี้มันสะท้อนความจริงที่ว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยแทบไม่มีปฏิกิริยาไหนให้ผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มตามทฤษฎีเป๊ะๆหรอกครับ การเข้าใจและคำนวณ % yield ได้เลยสำคัญมากในการประเมินว่าเอ่อกระบวนการผลิตของเรามันดีแค่ไหน ต้องปรับปรุงตรงไหนหรือเปล่า
ค่ะ ก็น่าจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะคะว่า นอกจากประสิทธิภาพของตัวปฏิกิริยาเคมีเองแล้วเนี่ย ในกระบวนการผลิตจริง ๆ มันมีปัจจัยอื่นอีกไหม ที่ทำให้ผลผลิตที่เราได้มาจริง ๆ มันน้อยกว่าที่เราคำนวณบนกระดาษเสมอเลย
อืม ก็น่าคิดนะครับ อาจจะเป็นเรื่องความบริสุทธิ์ของสารตั้งต้นที่เราใช้ หรือว่าเอ่มการสูญเสียระหว่างขั้นตอนการแยกผลิตภัณฑ์ออกมา
หรือแม้แต่สภาวะต่างๆ เช่น อุณหภูมิ ความดัน ที่อาจจะควบคุมได้ไม่สมบูรณ์แบบเท่าในอุดมคติ
ใช่ครับ ปัจจัยพวกนี้มีผลหมดเลย ซึ่งทำให้การจัดการกระบวนการผลิตจริง ๆ มันท้าทายกว่าการคำนวณในห้องเรียนเยอะเลยครับ